ดูสดพรมลิขิต EP 0.21ดูพรมลิขิตย้อนหลังทุก EP ช่องถ่ายทอดสดพรลิขิตล่าสุดพรมลิขิตวันนี้ยิ่งเข้มข้นไปเรื่อยๆแล้วหนาออเจ้าเพราะดูเหมือนว่าพ่อริตกับแม่พุทธาลเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วว่าตอนนี้ทั้งคู่กำลังตกหลุมรักกันอยู่ ซึ่งทางพ่อริดชัดเจนแล้วว่าถ้าหากไม่ได้ออกเกลือนกับแม่พุทธาลพ่อริดจะขอครองโสดตลอดไปสำหรับดูสดพรมลิขิตอี0ี1วันนี้วันที่5้ธันวาคม2566ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องที่ทำให้พ่อริดว้าวุ่นใจเป็นที่สุดเพราะขุนหลวงท้ายสาติดใจรถมือการทำอาหารของพุทธาลมาก จนอยากให้นางถวายตัวเพื่อที่จะได้ให้นางทำอาหารให้ทุกวันรอไม่ไหวแล้วไปดูพรมลิขิต ep 0.21กันเลยเรื่องย่อพรมลิขิต ep 0.21พ่อริ์โปบธนวัฒนวัฒนพูดสอนพุทธตาลเบลล่าราณีแคมเปญ ปันดาบด้วยความใกล้ชิดขณะที่พุทธตาลยังคิดอยากจะจับคัมภีรกฤษณกาลีที่จุดฝังเดิมที่เคยข้ามพบมาเธอหวังว่าเหตุการณ์จะย้อนรอยแต่ไม่เป็นผลเธอนึกขึ้นได้ว่าวันนั้นที่เธอข้ามเวลาก็เกิดสุริยุปราคาขึ้นเมื่อคำนวณดูแล้วมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งใน8เดือนข้างหน้าทุกคนจึงต้องรอเวลาเพื่อพิสูจน์สิ่งที่เกิดขึ้น ที่เมืองพิษณุโลกพระราณรงค์ปั้นจันรประมะอิ่มอโนไทยป่วยพ่อเรืองโภธนวัฒนวัฒนพูดต้องคอยดูแลจึงไม่ได้ไปร่วมงานแต่งแม่แก้วซีนพัฒสัทาากรบุตรสราคำวดีที่อยุธยาขุนหลวงท้ายสะเกรดวรินทร์ปัญหาการบอกพ่อมิ่งใต้ฝุ่นกนกฉัดมัญาติอ่อน ว่าไม่ได้ไปงานเพราะต้องไปสำรวจคลองโขกขามเพื่อขุดขยายเส้นทางพร้อมกันนี้ขุนหลวงอยากให้พุทธาลร่วมขบวนเรือทำอาหารให้กินด้วยจึงปรึกษาพ่อริดว่าอยากให้พุทธาลถวายตัวเพื่อทำอาหารกินให้ทุกวันพ่อริดรู้สึกใจคอไม่ดีวันหนึ่งพ่อริดต้องมาบอกพุทธาลด้วยตัวเองว่าขุนหลวงจะให้เธอถวายตัวเป็นบาทบริจาค ใครที่ติดงอมแงมสามารถรับชมพรมลิขิต ep 0.21สามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ทางช่อง3 hd และแอปพลิเคชัน3 plus ได้ในทุกๆวันจันทร์พุธเวลา20.30นาฬิกา30นาทีนอกจากนี้ยังสามารถรับชมพรมลิขิตย้อนหลังทุก ep ได้ที่แอปพลิเคชัน3ลหรือเลื่อนลงไปด้านล่างสักนิดแล้วคลิกชมได้เลยจ้ามากกว่ามากกว่าดูสดโครมลิขิตน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่าโครมลิขิต e p 0.21รับชมถ่ายทอดสดโครมลิขิต e p 0.21รับชมถ่ายทอดสดโครมลิขิต e p 0.21รับชมถ่ายทอดสด ดูละครเรื่องพรมลิขิตย้อนหลังทุกอีพี